สำนักงบประมาณยืนยันเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท สามารถเปลี่ยนเป็นการแจกเงินสดแทนได้ แต่ต้องยึดตามวัตถุประสงค์เดิมและเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย โดยผู้อำนวยการสำนักงบประมาณยืนยันล่าสุดถึงกระแสข่าวการเปลี่ยนแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นแจกเงินสดแทนนั้น ณ ตอนนี้ยังไม่มีการเสนอมายังสำนักงบประมาณ แต่สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล หากยังมีวัตถุประสงค์เดิมคือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่ที่จะพิจารณา แต่ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการตั้งงบประมาณ และเป็นไปตามขั้นตอนและกรอบของกฎหมายนะครับ หลายคนลุ้นกันให้เปลี่ยนเป็นแจกเงินสด ก็ต้องดูรัฐบาลชุดใหม่ นายกแพทองธารชินวัตรว่าจะเดินหน้าอย่างไรสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งยืนยันยังคงเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนและกรอบของกฎหมายครับ